ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมนะครับแมนเพชรยนต์กระบะมือ2คัดเกตต้องช่องนี้เท่านั้นนะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตในส่วนของรถกระบะเข้าใหม่บอกเลยว่าพี่ตัวเตี้ยนะครับ4ประตูมีมาแล้วเรียบร้อยนะครับใครที่ไปดูคลิปนี้บอกเลยว่าพลาดมากนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในส่วนของ ตัวแมนน้อยเองนะครับนะจะได้มีกำลังใจในการทำงานอัปเดตรถเข้าใหม่ให้ได้ดูกันยาวๆเลยนะครับก็วันนี้นะครับก็มีในส่วนของทั้งในส่วนของตัว4ประตูนะแล้วก็ในส่วนของตัวแคปตัวเตี้ยนะครับที่มีแคลิบอยหรือไม่มีแคลิบอยนะครับเลขไมล์น้อยๆราคาดีๆราคาถูกๆมีให้เลือกมากมายแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมอัปเดตให้ไปเลยนะครับนะ เอาคันแรกก่อนแล้วกันนะสำหรับตัว Toyota Revo นะครับคันนี้ วันนี้ผมจะมาอัปเดตในส่วนของราคาเลขไมล์แล้วก็ดูด้วยนะว่าคันไหนมีอะไรกันบ้างรุ่นไหนนะครับแต่จะไม่ได้ถ่ายในส่วนของภายในหรืออะไรให้นะวันนี้มาอัปเดตให้เฉยว่ามีรถอะไรเข้าใหม่กันมั่งนะครับ สำหรับตัวนี้ก็เป็นในส่วนของสีเทาดำนะเห็นถามหากันเยอะนะในส่วนของ double cab ตัว4ประตูเนาะตัว Prerunner ตัวยกสูงนะครับเกียร์ออโต้นะเลขไมล์หลักหมื่นเลขไมล์แค่ 80,000 เท่านั้นนะครับเกียร์ออโต้นะ ราคาดีด้วย 599,000 พี่ นะครับบอกเลยว่าล้มเลิกไปได้เลยนะใครตามหาตัว e พัทอยู่นะครับมาเอาตัวหน้าหมูป่าตัวใหม่ดีกว่านะสำหรับตัวนี้เป็นรถปี 2020 นะครับนะรถปี 2021 นะ เดี๋ยวผมดูให้ก่อนนะ รถปี 2021 นะครับเลขไมล์ 88,000 เนาะกับราคา 599,000 นะครับขออนุญาตรับสายลูกค้าแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ขออภัยนะเมื่อกี้นะครับคันนี้ก็ราคาอยู่ที่ 599,000 พี่นะครับฟรีดาวน์ผ่อนไม่เกิน 11,000 เอาทุกอย่างไปรวมในยอดจัดนะทั้งค่าประกันทั้งค่าดำเนินการนะครับลูกค้าไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยนะครับแต่ผมขอเกริ่นตรงนี้นิดนึงนะเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนจริงใจสุดแล้วนะครับขอบอกตรงๆนะตอนนี้เลยนะครับว่า ไม่ใช่ว่าลูกค้าเครดิตไม่ดีแล้วอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับมันทำอย่างนั้นไม่ได้ นะบอกไว้ก่อนนะมันทำอย่างนั้นไม่ได้แต่ถ้าลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์และรับดอกเบี้ยพิเศษได้นะบอกตรงนี้ก่อนนะบอกตรงนี้ก่อนนะ ผมเคยเจอนะครับ รถ 500,000 กว่าแต่อยากผ่อน 4,000 ฟรีดาวน์มันทำไม่ได้นะพี่นะให้พี่จำง่ายๆคือแสนละ 2,000 รถ 500,000 ก็ผ่อนประมาณ 10,000 นะครับให้พี่จำง่ายๆเลยนะวิธีคิดนะครับแสนละ 2,000 เนาะ คันนี้นะครับเป็นตัว Vigo Champ นะครับนะที่เข้ามาใหม่เนาะเป็น Vigo จำไว้อีกทีนะครับ Vigo Champ นะครับ นะครับตัวท็อปเกียร์ออโต้นะครับ 3.0 D4D VN Turbo ขับ 2 นะครับย้ำอีกทีว่าเกียร์ออโต้ปี 14ปี 14 นะ Vigo ผมก็มีนะครับนี่เข้ามาใหม่ นะครับบอกเลยว่าเข้ามาใหม่นะสำหรับคันนี้นะครับกล้องถอยมีมาให้กันชนมีมาให้นะครับเป็นตัว4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้เป็นตัวท็อปขับ2นะครับ ราคาแค่ 300,000 นะราคาแค่ 379,000 ครับเลขไมล์ 200,000 ถ้าเทียบกับปีแล้วตกปีละ 20,000 โลถือว่าน้อยมาก และเป็นรถเก่าเพชรยนต์ด้วยนะลูกค้าผมเอามา turn ในส่วนของตัว Camry ไปก็ขอบคุณลูกค้ามากๆครับนะที่ไว้ใจแมนน้อยออกรถไป 5 ปีก่อนนะออกรถไป 5 ปีก่อนบอกเลยว่าสภาพยังกริบอยู่เลย นะครับนะสภาพยังกริบอยู่เลยคันนี้บอกเลยว่าได้ล้อแม็กของ Lenso นะครับแม็กขอบ 20 พร้อมกับในส่วนของตัวโช้ค Profender นะครับ Profender เหลืองนะตัวนี้ 20,000 กว่าบาท เกือบ 30,000 เลยนะสมัยก่อนบอกเลยว่าโคตรแพง นะครับเป็นของท็อปเลยแหละนะครับแต่ถ้าเป็นสมัยนี้จะเป็น Profender แดงไอตัวท็อปสุดน่าจะประมาณ 49,000 48,000 ประมาณเนี้ยครึ่งแสนเลยนะ แต่ตัวนี้บอกเลยว่าจัดเต็มให้แล้วเรียบร้อยนะครับนะมา ไม่เสียเวลากันนะครับเอามาในส่วนของตัวเตี้ยก่อนละกันนะครับนะตัวเตี้ยผมก็มีเข้ามาเยอะนะครับราคาดีๆราคาถูกๆเนาะสำหรับตัวนี้ก็เป็นในส่วนของตัว 2.4 ตัว NT Z Edition นะครับราคาแค่ 399,000 รถปี 2021 นะครับเลขไมล์ 70,000 พี่ คันนี้เลขไมล์ 70,000 มีแคลิบอยนะครับ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,500 นะครับนะผ่อนแค่ 7,500 รถปี 21 ไมล์ 70,000 นะครับเกียร์ manual นะเกียร์ manual นะในส่วนของตัวแคลิบอยนะครับสวยสีดำนะครับล้อแม็กแจ่มๆมีให้แล้วเรียบร้อยนะครับและที่สำคัญนะด้านหลังมีในส่วนของกันชนมีให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันเนี่ยผมดูปียางให้แล้วกันนะครับ ยางเป็นของ Goodyear นะครับในยางเป็นของ Goodyear เนาะปี 2000 แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมดูให้ก่อน ปี 2024 นะครับโอ้โหปี 2024 คนเยอะอยู่เลยนะเข้าใหม่จริงๆพี่ กลัวจองไม่ทันกันรีบมาอัปเดตให้นะครับรีบมาอัปเดตให้เนาะก็ถือว่าสวยนะแล้วก็ในส่วนของคันสีขาวผมได้เข้ามาเยอะเลยนะครับนะ 2.4 ตัว NT Smart Cab Z Edition นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 389,000 รถปี 21 นะคันนี้เลขไมล์ 130,000 นะครับคันนี้เลขไมล์ 130,000 นะราคา 389,000 คันนี้ปีเดียวกันเลยนะครับนะปีเดียวกันต่างกันเฉพาะเลขไมล์นะแต่ได้ราคาเท่ากันนะครับคันนี้เลขไมล์ 120,000 นะราคาอยู่ที่ 389,000 รถปี 21 นะครับก็เป็น 2.4 ตัว NT เหมือนกัน นะครับเกียร์ manual นะสองคันนี้เกียร์ manual เกียร์ออโต้มัน 400,000 กว่าอยู่แล้วครับ <laughs> ไม่ต้องห่วงนะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,000 นะ 7,000 อยากได้ติดต่อมานะครับแล้วก็ในส่วนของคันนี้นะขออนุญาตปิดป้ายทะเบียนก่อนลูกค้าผมออเดอร์มานะครับนะก็ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับนะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ไมล์ 50,000 นะครับเป็นตัว 2.4 NT Z Edition นะครับนะก็ขอบคุณลูกค้ามากๆที่ไว้ใจ แมนน้อยนะครับไม่ขออนุญาตถ่ายอะไรเยอะนะ เลยไปได้ยังไง <laughs> อีซูนะครับนะอีซูตัวนี้ก็เป็นป้ายทะเบียน9หน้ากอ9536นะครับป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อย นะครับสำหรับคันนี้เป็นตัว Highlander นะครับเป็นตัว Cab 4เนาะเป็นตัว Cab 4ผมขออนุญาตดูชีตให้แป๊บหนึ่งนะครับลูกค้าที่อยู่แถวนี้นะครับสามารถ walk in เข้ามาดูรถกับผมได้เนาะผมอยู่มีนบุรีเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับใครที่อยู่แถวละแวกใกล้ๆมีนบุรีจังหวัดใกล้เคียงนะครับไม่ว่าจะเป็นนครนายกฉะเชิงเทรานะครับ สมุทรสาครนะ อะไรนะอะไรอีกนะกาญจนบุรีนะครับแถวๆเนี้ยนะ สระบุรีนนทบุรีสุพรรณบุรีนะครับ เตรียมถ้าจะซื้อสดนะเตรียมตังมาปุ๊บรับรถกลับบ้านได้เลยก็ได้ นะครับตัวนี้ผมชอบตรงนี่แหละข้างหน้ามัน นะครับเป็นสแตนเลสตัวไดมานะครับไดมาสวยด้วยนะ ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับพูดเพลินไปหน่อยนะ 9536 ใช่ไหมนะครับ 1.9 ตัว Z นะครับปี 2020 คันนี้เป็นเกียร์ manual นะครับใครตามหาในส่วนของ 4 ประตูเกียร์ manual อยู่คันนี้เลยพี่ห้ามพลาดนะครับแล้วก็เลขไมล์ 80,000 เท่านั้นแล้วก็ราคาดีด้วยนะครับราคาแค่ 589,000 นะครับล้อแม็กเป็นเอกลักษณ์นะครับ ย้ำอีกทีว่าเป็นเกียร์ manual นะครับใครตามหาตัวเกียร์ manual อยู่นะครับ ส่วนมากนะคนที่จะ ผู้ใหญ่หน่อยนะผู้ใหญ่หน่อยเขาจะชอบในส่วนของที่เป็น รถที่เป็นเกียร์ manual นะเพราะว่าเขาชินกับในส่วนของเกียร์ manual เนาะผมแต่ก่อนผมก็ชอบเหมือนกันแต่ด้วยอายุเยอะผมเยอะแล้วนะครับ มาขับออโต้นะก็เลยติดใจออโต้นะครับคันนี้ป้ายทะเบียนของ โอ้โหพี่นะ เดี๋ยวผมมีสู้นะบอกเลยว่าผมมีสู้นะ หงแดงใช่ไหม หงแดงนะผมมีในส่วนของผีแดงคือคันนี้ผมให้ดูด้านหลังก่อน นะครับ นี่นะครับเนี่ยผมก็มีเหมือนกันคันนี้เป็นรีโวนะครับเป็นรีโวนะสู้กันไหมสีขาวเหมือนกันด้วย <laughs> มาเรามาสู้กันนะครับกับราคาคันนี้ละกันนะครับกับราคาคันนี้ละกันนะครับอันนี้ป้ายทะเบียนประมูลมานะ คันนี้เป็นป้ายทะเบียนประมูลมาคันนี้ทะเบียนไม่ให้นะครับลูกค้าคนเก่าขอคืนนะครับนะแต่ยังไม่ได้คืนนะเพราะว่ามันต้องทำการโอนก่อนถึงจะสามารถ ป้ายทะเบียนใหม่มาถึงจะสามารถเอาป้ายทะเบียนเก่าให้กับทางลูกค้าคนเก่าได้นะครับนะเพราะว่ารถมันต้องมีป้ายทะเบียนก่อนเนาะ คันนี้ผมขออนุญาตดูในส่วนของ ชีตนะครับ เพราะว่าผมจำไม่ได้หมดหรอก <laughs> โอเคตัวนี้เป็นตัว Smart Cab Prerunner ยกสูงเนาะเป็นตัวแคปยกสูงสีขาว นะครับเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้ก็ เป็นรถ 2.4 นะครับนะเป็นตัว 2.4 ตัว Smart Cab นะ Prerunner 2.4 ตัว NT นะครับปี 2022.23 รถปีใหม่นะครับปี 2022.23 เลขไมล์ 30,000 แต่ราคานะครับอยู่ที่ 559,000 นะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 10,000 ประมาณนี้นะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยเลยนะเป็นตัวหน้าหมูป่าแล้วเรียบร้อย นะครับนะเป็นตัวหน้าหมูป่าแล้วเรียบร้อยนะครับใครได้ไปยังไงก็คุ้มค่าแน่นอน นะครับโอเค คันนี้ก็ถือว่าแจ่มนะคันนี้ก็ถือว่าแจ่มเลยนะครับใครได้ไปยังไงก็คุ้ม นะใครได้ไปยังไงก็คุ้มนะ และที่สำคัญนะในส่วนของเกียร์ manual อีกคันนึงแล้วกันคันสีดำนะครับไม่ใช่อีกคันนึงนี่เยอะอยู่นะโอเคนะครับ คันนี้ก็เป็นในส่วนของ 2.4 ตัว Mid นะครับเป็นเกียร์ manual นะก็เป็นตัวหน้าหมูป่าหน้าใหม่เป็นตัว 4 ประตูนะครับนะ double cab ตัว Prerunner นะครับตัวนี้รถปี 2020 เลขไมล์ 130,000 ราคา 589,000 นะราคาอยู่ที่ 589,000 นะผมว่าสวยๆคุ้มๆเลยแหละ นะครับนะสำหรับคันนี้นะ ใครได้ไปผมว่าคุ้มค่าแน่นอน นะครับถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะได้ในส่วนของกล้องถอยให้แล้ว ใช่จริงๆด้วยนะในส่วนของกล้องถอยมีมาให้ นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับคันนี้สวยๆอีกหนึ่งคันนะแล้วก็มาในส่วนของไฮไลท์เรานะครับนานๆจะมีเข้ามาทีนะสำหรับ4ประตูตัวเตี้ยนะครับเป็น double cab ตัว Z Edition นะครับเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะราคาดีด้วยนะราคาแค่ 499,000 นะครับเป็นตัว 2.4 ตัว Mid นะครับไม่ใช่ตัว NT นะขออภัยนะครับ 2.4 ตัว Mid นะครับตัว Z Edition ปี 2021 นะครับเกียร์ออโต้นะครับเลขไมล์ 80,000 เท่านั้นกับราคานะครับอยู่ที่ 499,000 ฟรีดาวน์ฟรีดาวน์ได้นะครับนะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 ไปปลายนะครับ 9,000 แล้วกันนะผมตีให้ 9,000 แล้วกัน รวมทุกอย่างในยอดจัดได้แน่นอนนะสำหรับคันนี้นะครับป้ายทะเบียน 1335 นะครับแคปแล้วส่งหาผมได้ทันทีนะครับในส่วนของตัวเตี้ยตัวนี้มีในส่วนของตัวแคลรี่บอยนะครับจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วเรียบร้อยนะครับลงเล่มลงอะไรให้แล้วเรียบร้อยนะ ก็ถือว่าสวยนะแล้วก็กันชนด้านหลังมีมาให้นะครับมีในส่วนของเซ็นเซอร์การระยะถอยให้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ในส่วนของไฟทับทิม นะครับ LED นะ มีมาให้ โอ้โหคันนี้สวยนะผมว่าแคลรี่บอยคันนี้แพงแน่เลย ผมว่าแพงแพงจัดเลยแหละ แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนให้ด้วยโอ้โหพี่ นะ คันนี้ใครได้ไปคุ้มๆแน่นอนนะ 499,000 นะครับ ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังอีกนะด้านหลังมีเยอะ นะด้านหลังมีเยอะ เข้าใหม่เดี๋ยวผมแถมในส่วนของ4ประตูให้แล้วกันนะพี่ ผมมีในส่วนของตัว Revo นะครับตัว G นะเป็นตัว Double Cab 4ประตูนะ4ประตูยกสูงนะครับ ใครตามหาตัว G อยู่เข้ามาแล้วเรียบร้อยนะสำหรับคันนี้ นะครับรถปี 2018 นะครับนะ 2.4 ตัว G นะครับเป็น Prerunner เนาะคันนี้นะครับเลขไมล์เพิ่งแสนเดียวเอง นะครับคันนี้เลขไมล์เพิ่งแสนเดียวนะขออนุญาตดูชีตให้แป๊บหนึ่งนะครับ นะครับเลขไมล์เพิ่งแสนกับอีก 9,000 นะครับราคาอยู่ที่ 579,000 ออปชั่นครบเบาะหนังนะครับหน้าจอเดียว Fortuner กล้องถอยมีให้ไฟด้านหน้าโปรเจคเตอร์นะครับเบาะหนังแล้วเรียบร้อย คันนี้บอกเลยว่าออปชั่นครบเกียร์ออโต้ครับนะสำหรับคันนี้ 579,000 นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว 4 ประตูนะครับนะที่เป็น Isuzu D-Max นะคันนี้ก็ถือว่าสวยนะครับคันนี้ก็ถือว่าสวยนะ 1.9 ตัว X Series นะครับปี 2021.22 นะครับเลขไมล์ 90,000 เลขไมล์ไม่ข้ามแสนนะครับราคาก็ไม่ข้าม 600,000 เหมือนกัน นะครับไม่ใช่ราคาไม่ข้าม 700,000 เดี๋ยวผมเอางี้ดูชัวร์ๆดูชีตดีกว่า เดี๋ยวบอกไปนะลูกค้าอันนี้อีกนะครับ มานะครับราคาไม่ข้าม 700,000 นะครับนะตัวนี้ไม่ 98,000 นะไม่ 98,000 ราคาอยู่ที่ 679,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 12,000 นะครับนะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 12,000 คันนี้รถปี 21.22 นะครับป้ายทะเบียนแพร่นะเดี๋ยวผมเปลี่ยนไปกรุงเทพให้ไม่ต้องห่วง ถ้าใครอยากได้ไว้ใช้งานสามารถติดต่อมาได้ด่วนๆเลยนะครับแถมให้มานะครับหมูป่าสีบรอนซ์เงินนะครับหมูป่าสีบรอนซ์เงิน4ประตูยกสูงนะครับเกียร์ออโต้นะครับนะเกียร์ออโต้นะขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ผมเข้าชีตในส่วนของตัว D-Max อยู่นะ ชีตผมมีเยอะมากนะครับจำไม่ได้หมดนะครับ มานะครับตัวนี้ป้ายทะเบียนสวยด้วยนะ966เดี๋ยวผมดูก่อนว่าคืนไหม ทะเบียนตัวนี้ไม่คืนนะครับลูกค้าคนใหม่ได้ไปเลยนะครับนะ2ขอยอนะครับ966ทะเบียน3ตัวด้านหลังนะครับป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้เป็นตัว4ประตูยกสูง 2.4 ตัว NT นะครับปี 2021.22 นะเลขไมล์แค่ 120,000 เท่านั้นกับราคาอยู่ที่ 599,000 นะครับราคาอยู่ที่ 599,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณไม่เกิน 11,000 พี่ประมาณ 10,500 นะครับฟรีดาวน์ได้นะคันนี้สวย คันนี้สวยแต่คันนี้กำลังถอดเบาะอยู่กำลังถอดเบาะไปทำความสะอาดอยู่นะครับล้อแม็กเขาจะเป็นในส่วนของสีเทาดำผมว่าตัดกับสีบรอนซ์ก็สวยนะ นี่ครับ ด้านหลังนะครับกันชนมีมาให้เนาะคันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับก็ประมาณนี้นะโอ้โหใช้เวลาไวมาก นะครับปกตินี่ประมาณเกือบ20นะ แต่วันนี้ไม่ใช่เลยหรอกนะผมมีปล่อยรถประมาณ <laughs> เที่ยงครึ่งนะตอนนี้กำลังจะเที่ยงแล้วนะโอเค นะครับ ก็ประมาณนี้นะสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่สวยแบบนี้นะครับวันนี้แมนน้อยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกด Subscribe ติดตามผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ